ครับอยู่เรา SAX Family ครับผมให้หยกกับผึ้งนะครับ แข่งกันครับ แตะไหล่ครับในการเหมือนการหนึ่งในการซ้อมมวยครับใครแตะไหล่ใครได้ก่อน10 ครั้งก่อนชนะครับไป
ดูหยกดิโอ้โห โอ้ยก่อน
ดูเชิงครับดูเชิงครับนี่เชิงหยกห่อไล่คลิปไว้เอ้ย
อย่าไม่ทำก่อน
หยกไวครับถึงจะยาวครับ เกมแตะไหล่ครับเพื่อนๆฝึกความไวครับ ร้อย <laughs> หูครับ
2-1
2-1ครับ
3-2
2-2อ้าว
3-2นะ
ขยาย3
ยก
ยกได้3แล้ว อ้าวเรียบร้อยยก4
กลับมาก่อน
เรียบร้อยยก5ใช่
เข้าแล้วนะวะ
ยกความเร็วครับเอาครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ได้ปะยก6ครับเอาเฮ้ยชูได้นะ
มันก็แบบแต่ง่ายมากด้วยนะ ไอ้ยังคิดออก
7ครับเรียบร้อย
โอ้ยแล้วทุกคนมา
8
ยัง
อย่าง7ครับ7-2ครับยกนำครับ ขายได้10ก่อนชนะครับ
เขาโดนมึงละ
อ้าว7-3
โหห่างกันเถอะวะ
สู้ไปเรื่อยๆเลย เขาออกเขาออก เรียบร้อย8-3อันนี้ง่ายๆครับ9เรียบร้อยโดนอีซ้ายโดนหมัดหน้า เรียบร้อยเข้าหน้าเข้าหน้าครับเพื่อนเข้าหน้าครับ
เข้าได้แล้วโดนไหล
เข้าหน้าครับแต้มนี้ตอนนี้ฟาวครับหัก2แต้ม
อ้าวโดน
9-3เป็น9-6นะครับเพิ่งได้นำมาครับเป็นได้ยกเสียฟาว2แต้ม
ดูก็รู้เลยแล้วไม่ค่อยช่วยเลย
9-6ครับ พึ่งจัดการเร็ว
เดี๋ยวอะไรเลขอะไร
9-6
อ๋อเพิ่งได้2แต้มมา
คือฟาวเอาแล้วครับ
ความเร็วเอ้ยตัวเล็กมันได้เปรียบป่าวะเธอ
หาจังหวะหาจังหวะดีหาจังหวะดี โดนปะ
โดน
ไอ้โดน
หน้าโดนหน้า
เฮ้ย
โดนหน้าแก
เอ็มได้อีกแล้วเหรอไม่เอา9-3ครับแขนสุดท้ายของพึ่งครับพึ่งห้ามโดน เรียบร้อยแพ้ The winner is of this round โย
จังหวะที่เขาเอื้อมไปแตะอยู่ก็หมุนตัวแตะเขา นี่
เรียบร้อยเห็นไหม ยาว